อย่างที่บอกครับ คือมันเป็นการชิง มันเป็นการชิง ธงเกิดที่ไหน ใกล้บ้าน มันเหงาเพราะว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาด้วยเข้าใจไหม ความแข็งแกร่งของเขานี่เรียกจัด แล้วก็เก่งมีความสามารถกันทุกแก๊งเลยไม่ใช่แก๊งใดแก๊งหนึ่งนะฮะแต่เรียกได้ว่าระยะทางด้วยแหละแต่ละบ้านระยะทางด้วยมันไกล
อันนี้อะไรอ่ะ
ด้วยความไกลอ้าวจะเข้าวงและทางฝั่งตรงธงนี้ฮะเป็นธงตรงไร่องุ่นนะเป็นทางฝั่งของซาเวดนะเฮ้ยซาเวดมากับเขาด้วยว่ะซาเวดมากับเขาโอมองไม่เห็นแต่เป็นซาเวดอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวขอลงไปตรงด้านบนเขานิดนึง โอ้โหซาซาเวดนะ
ไม่มีใครตีกันหรอกต้องรอไปเลยอ่ะสามแปดสิบนาทีอ่ะไอ้เหี้ย
ซาเวดมีนักปั่นจักรยานด้วยแม่ โอ้โห อันนี้รถใช้ทำการแข่งขันนะครับซาเวด
ดีนะคุณลุง
โอ้โห ปั่นจักรยานทูเดอะฟองด้วย
ใช่ค่ะใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด โอ้โหไม่มีใครมาตีนะทางฝั่งซาเวดเรียกได้ว่า
ให้ reset ให้ไหมครับพี่ชาย
คุมดีมากฮะแล้วอูแล้วดูเหมือนว่าจะเจอกับมายาลาบนะ
เวลามันนานไปปะเนี่ย
สามเดือนแล้วครับคุณลุงลุง
มีมายาลาบอยู่ฮะ มายาลาบก็เรียกได้ว่าเป็นแก๊งหน้าใหม่ ที่เรียกได้ว่ายังไม่ได้โชว์ฟอร์มอะไรอย่างร้อนแรงนะ ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มอะไรมากมาย แล้วก็โดนปาดเลยแล้วกันนะ <laughs> ซาเวดบอกโอ้ยบอกว่าผมไม่เล่นกับพี่
โอ้พี่คาหลายโอ้
ผมไม่เล่นโอ้เรียบร้อย
เมื่อกี้
แม่และยังมีอีกแก๊งครับไปต่อฮะ
เอารถมาฟัง
ไปต่อฮะในเมื่อมายาลาบไม่เล่นตรงนี้และซาเวดยังยืนชิวเราลงไปต่อฮะอย่าบอกนะ คือแปดสิบหกนาทีเนี่ยไอ้แก๊งที่มันเก่งอยู่แล้วมันก็เก่งอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่มีใครตีแปดสิบนาทีด้วยนะเมื่อให้มันมายืนธงแปดสิบนาทีด้วยนะถามจริง เฮีย มันจะไปหนุกอะไรวะอ่ะแล้วตรงนี้ดูเหมือนว่ามีครับมีประเด็นมีประเด็นมีประเด็นด้านนอกและชาร์จแล้วชาร์จแล้วไปทางฝั่งของซากุระ เอส เอ เอส เอ เอส เอ เจอเอเลสเอเลสผู้หมาพร้อมทั้งแก๊งเจอกับเจอกับซากุระซากุระเอาแล้วครับตอนนี้ซากุระโถมเข้าไปด้านหน้าโถมเข้าไปด้านหน้าตีโค้งกันไปไม่มีปืนคอยป้องกันไม่มีปืนโอ้มีอยู่ฮะยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังเล่นกันมาอยู่ยังเล่นกันมาอยู่ฮะตอนนี้ อูซากุระดูเหมือนว่าซากุระ
เพื่อนเลยโดนระเบิด
อุ้ยซากุระซากุระทำได้นะดูเหมือนว่าเอเลสลงไปไหนหมดครับเนี่ยเอาละฮะตอนนี้ซากุระมาเยอะเหลือเกินเอเลสจะคุมได้หรือไม่แปดสิบห้านาทีนี้ซากุระก็ขอแบ่งหน่อยเว้ยเอเลสขอแบ่งหน่อยเว้ยอยากติดแต่ไม่อยากที่สุดท้ายและดูเหมือนว่าทางฝั่งเอเลสได้ตัวดีไปฮะอย่างที่ทุกคนทราบดี
เยอะว่ะ
อยู่ชุบอยู่ลิกลิกลิกชุบอยู่ลิกลิก
ทางฝั่งเอเลสนะ มีดีกรีครับเป็น
ข้างหลังข้างหลังลิก
อดีตนะอดีตนะอันดับหนึ่งปากฉลามแฟมเทนนิ่งนะ
เฮ้ยเอาดี
น้องตุ้ยนุ้ยฮะ
เอาดีดี
อดีตนะนี่ผมส้มใส่หน้ากากจำได้
เอาดีดี
นี่ฮะจักรพรรดิปากฉลามในแฟมิเลียเทนนิ่งฮะตัวนี้บอกเลยการันตีแน่นอนการันตีแน่นอนแทงเพื่อนยับยับเป็นไงโชว์ไปดิตัดกำลังตัดกำลังตัวเองดูไปดิจักรพรรดิจักรพรรดิดูวิ่งไปดิวิ่งปาด
เอาดีดี จะขอปากฉลามไปเชี่ย
วิ่งปาดวิ่งปาดปาดอีกภาพมันลำภาพมันลำมองไม่เห็นมองไม่ทันมองไม่เห็นมองไม่ทันจะเปิดมาเอ้าผมมาดูภาพรวมดูสึกว่าเอเลสจะเยอะกว่าซากุระแล้วล่ะเนี่ยซากุระล้มละเนระนาดเลยนอนนอนแดงนอนเลือดแดงครับเป็นแกงพะแนงเลยทีเดียวเอาแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเอเลสก็พยายามจะรีไฟและดูเหมือนว่าแก๊งใหม่มาเอาแล้วครับตอนนี้ต้องรีบจับตาดูครับท่านผู้ชมแก๊งใหม่มาอีกแล้วแก๊งอะไร
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย มือที่สามเหรอ ไอ้เหี้ย
แก๊งวิสาดนะครับโอ้โห วิสาดเข้าประกบเป็นแซนด์วิชอีกแล้วว่าใช้แผนนี้ล่วงรู้ความลับครับของทางฝั่งเอเลสว่าเอเลสกำลังเพียงพล้ำ
แบ็คเอาปืนเขาหน่อยแบ็ค
และเป็นทางฝั่งวิสาดนั้นเข้ามาปาดเลยโอ้ปาดแบบคมๆมีเพื่อนหลุดเข้ามา
ผมจะบอกให้นะ เอ็ม แอล เค มึงยืนเหงาไปเลย
ลงมาใหม่
ชั่วโมงนึงอ่ะ
ลงมาใหม่ยืนนิ่งๆและโดนอนิเมะไปเลยนะโอ้โหอย่างนี้เอเลสเรียกว่าไม่ไหวแล้วนะโอ้โ
มึงยืนไปเลยครับเหงาเหงาอ่ะ กล้าพูดเลยเว้ย
ขอปืนเขาอยู่
ห เอาแล้วฮะตอนนี้และเสียไม่ได้เสียไม่ได้เสียไม่ได้
ตัวเขาตายแล้วตัวเขาตายแล้ว เก็บรถเลยพี่ตัวเขาตายแล้ว
มาจากแดนไกล
เขารอเล่นมึงรีบเข้าทำไมกันนะ
มาจากแดนไกลเสียไม่ได้มาจากแดนไกลเสียไม่ได้ก็มาอีกอะไรครับเนี่ยตรงนี้มีอยู่สี่แก๊งสี่แก๊งอะเข้าห้ามหันกัน
ไม่ตายนะคนนี้ยังไม่ตายนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เพื่อชิงความเป็นหนึ่งใน ค่ายทหารนะโอ้โห
เหี้ยเดือดจัด เดือดจัด
เอาแล้วฮะตอนนี้มันนัวเนียเนปูนและดูทางฝั่งตรงนู้นฮะตรงนี้นัวเนียบนแท่นและดูทางฝั่งซากุระพยายามจะรีไฟพยายามจะรีไฟแต่โดนทางฝั่งเอเลียสไม่ยอมให้รีฮะและเอเลียสก็ไม่ได้ช่วยธงด้วยตรงนี้ปล่อยให้ทางเสียไม่ได้ดูเหมือนว่าจะครองทางด้านบนแท่นไปเรียบร้อยแล้วและเหลือซากุระพยายามรีไฟกันอยู่ยิงกันอยู่กระสุนก็เปลืองไปเยอะกระสุนก็เปลืองไปเยอะและทำไมเอเลสเอเลสเรียบร้อยฮะเอเลสจะหมดแล้วเหลือไม่มากแล้วครับ
เหี้ยเสียไม่ได้ได้ว่ะ
และแก๊งใหม่อุ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอันนี้แก๊งอะไรอันนี้แก๊งอะไร
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
นะ
เดี๋ยวนะ
แก๊ง
เหี้ย
อืม
อะแก๊งอะไรวะ แก๊งเอเลสครับแต่เป็นทัพใหม่ฮะ
ไปฝั่งซ้ายนะเข้าฝั่ง
ทัพใหม่ครับเป็นทัพที่มาเสริมมาจากที่ตายไปตั้งแต่ต่อตั้งแต่ตอนแรกครับกลับเข้ามาแล้วจะมาเติมไฟเสียไม่ได้กำลังคลองอยู่ด้านบน
ฝั่งขวานะกินฝั่งขวานะ
เอเลสครับมาแล้วกินฝั่งขวา
กินขวากินขวาเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
บอกกินขวาครับซ้ายไม่กินซ้ายไม่กินขอเคี้ยวขวาก่อนละกันขวาก่อนเพื่อจะปิดซากุระให้จบว่าซากุระมันฆ่าไม่ตาย
เล่นขวาเล่น
เออซากุระแม่งแข็งจัด
ซากุระมันฆ่าไม่ตายและซากุระก็รีไฟกันมาได้ได้กระจุกหนึ่งฮะกระจุกหนึ่งกระจุกแต่กระโดนเอเลสมาเล่นอีกแล้ว
มานอกวงมานอกวงก่อนมานอกวงก่อนฮัลโหลมารีนอก
เอาแล้วฮะจะรีนอกวงฮะเอไอซากุระบอกว่ายังไม่ไหวตรงนี้ฮะแต่ตรงนี้ฮะวิสาเจอเสียไม่ได้วิสาเจอเสียไม่ได้ต้องมีคนตายอย่างแน่นอนวิสาโอ้โหมีน้อยแต่ร้อยเปอร์จริงๆชื่อนี้การันตีฮะ เอาแล้วฮะตอนนี้
เฮ้ยเสียไม่ได้ใครอยู่อ่ะกลับรวมเพื่อนดิ
กลับรวมเพื่อนแล้วฮะมีคำสั่งฮะมีคำสั่งฮะเจนใหม่ของเสียไม่ได้ครับผู้ไม่มี ใครมาคุมแล้วไม่รู้ตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าแล้วฮะเอาแล้วตอนนี้ วิสาดก็พยายามจะชุบและเอเลสเห็นแล้วปรีปาดคมคม บอกท้องเป็นรูรูรัวเลยไหมท้องเป็นรูเอาเอาพยายามปาดคมคมนี่ไงไม่ให้ไม่ให้เลียเอเลสตัวนี้เล่นดีมากจริงๆและดูฮะเอเลสครับไม่ยอมให้ซากุระนั้นเลียเลยต้องออกมาเล่นแล้วเล่นกันนอกวงแล้วแต่ทางฝั่งซากุระที่ปิดเอเลสได้นะเอาละฮะซากุระมีเหนือกว่าตรงนี้ ตรงนี้เอาละฮะ สู้กันมันจริงๆสู้กันมันจริงๆปาดกันมันจริงๆเอาละครับนี่สิครับนี่สิมันควรจะเป็นภาพแบบนี้มันควรจะเอาธงมาเหลือน้อยๆไม่ใช่นวลเนียเนปาลไม่ต้องมีใครได้เจ็ดจักรพรรดิเจ็ดเทพไม่ต้องเป็นสี่จักรพรรดิไม่ต้องได้โอ้โหแก๊งที่เหลือแม่งแม่งเหงาไปเฮีย และตีรัวๆตีรัวๆตี
เข้าหน่อยดิเข้าหน่อย
นี่เข้าไหนอ่ะเข้าไหนอ่ะเข้าซอยเปล่าหนูเข้าซอยเปล่าเข้าซอยไก่เปล่าเข้าซอยไก่หรือเปล่า ซากุระบอกโอ้โห และเอเลสก็ยังยังมีอยู่ยังมีอยู่เอเลสยังมีอยู่ เอเลสยังมีอยู่อันนี้ดูแบบชิดติดขอบจริงๆฮะการพากย์ครั้งนี้ชิดติดขอบ
เจสฟาร์มส่งตัวนะเจส
ติดขอบจริงๆ
ครับ
หกหนึ่งสองหกหนึ่งสอง
ครับ
เรียกได้ว่าถ้าขี่คอภาคได้ขี่คอภาคไปแล้ว โอ้โห ชุบกันและอนิเมะอนิเมะไหมเอเลสเอเลสตายโอ้โห ซากุระกลับมาครองธงกลับมาครองธงนะจากที่แก๊งที่กำลังจะโดนปิดไปโดยทางฝั่งเอเลสแต่กลับมาชนะเอเลสและพลิกกลับมายืนอยู่บนแท่นได้ด้วยฮะ
เฮียซากุระแข็งจัดเฮียซากุระแข็งจริง
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับซากุระ
สามหนึ่งเอาไม่ลงอ่ะ
บังไข่
ซากุระแข็งจริง
โอบายาชิเอาโหเพิ่งดูบีดมาครับโทษทีอินไปหน่อยแม่ บังไคครับเปิดบังไคแล้วโอ้เออบังไคตะกี้เพิ่งชมไปตะกี้ฮะแม่ ไอ้ภาพมันโอ้ยมึงนะฮะ นิ่งๆนี้นิ่งๆนี้ มันนิ่งมั้งเนี่ย เอาไม่นิ่งอะอ่ะกูลงเลย แม่งน่ารำคาญ เอาแล้วตรงนี้ฮะเราต้องลุ้นแล้วล่ะครับว่าใครจะได้ฮะเจ็ดสิบเก้านาทีต่อจากนี้ตรงนี้ยังไม่มีใครเก็บคะแนนได้เลยนะฮะเพราะว่าซากุระเอเลสและเสียไม่ได้ฮะที่มาจากแดนไกลและทางฝั่ง เอ็ม เค เค ครับมีมาดูไกลๆดูดิดูดิไอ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 คนไอแก๊งที่มันเข้มมันก็เข้มมันจนไม่มีใครมาเล่นจนเอาหัวหน้าแก๊งแม่งมาส่องดูแก๊งอื่นตีกันอะดูสิครับแม่ ผมบอกแล้วนะมันควรจะปิดธงไอ้พวกในเมืองที่มันชิวๆอ่ะปิดไปเลยให้มันสู้ตรงนี้ให้มันลิ้มรส แม่ ว่ากว่าจะได้มาแต่ละแต้มมันเหนื่อยขนาดไหนอะดูดิแก๊งแก๊งมันมันต้องพอๆกันอะมันต้องมาพอกันอะมันต้องมาพอกันอะโอ้โห ชิลเกินไปสำหรับ เอ็ม เค เค แล้วก็ Diamond Head แล้วก็ แอล จี อาร์ เป็นสามแก๊งที่เรียกได้ว่าพฤษภาด้วยเป็นสี่แก๊งที่เรียกได้ว่าการันตี เจ็ดเทพจนสลัดเลยก็ว่าได้นะเพราะไม่มีแก๊งไหนไปตีเลยครับและดูตรงนี้เนี่ยฮะสามสี่แก๊งรวมกันและยังไม่นับธงอ่ะตรงสปาร์คลี่นะที่เป็นเลลิเปอร์ที่ยังตีกันอยู่นะฮะสองแก๊งนั่นก็อีกโอ้โหแก๊งอื่นไม่มีแล้วนะเป็นทางฝั่งซากุระกำลังเก็บธงนะโดยมีเพื่อนคุ้มกันแต่หารู้ไหมว่ามีเอเลสพุ่งตรงมาเลยเอเลสพุ่งตรงมาและปาดเรียบร้อยอะบอกเก็บอะไรเฮ้ย
มันไม่ให้เก็บอะไรจริงๆนะไอ้เหี้ยดูดิ
เอเลสก็กลับมาชุบกันครับตอนนี้แม่แล้วก็พยายามฝืนเก็บธงอีกแล้วทางฝั่งซากุระไม่ยอมชุบเพื่อนนะดูดิฮะฝืนเก็บธงฝืนเก็บธงเอเลสเลยขอจัดให้เลยอะแม่
ไม่ตีกันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิมันตีกันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ย
อยากเก็บดีนักไง เอส เอ ตายสงบเลยโอ้โหตรงนี้ฮะต้องบอกเลยว่า
ไม่จบอ่ะ
อีสปอร์ต
ปิดกันไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยดูดิมาเติมกันอีกรอบนึงแล้วเนี่ย
ธงถ้าไม่มีปืนนั้นเล่นยากจริงๆมันไม่สามารถทำได้โอ้โห โดนไปก่อนนะโนเนเนปานเดี๋ยวจะขี่ให้ดูภาพบน
ไอ้คนเล่นน่าจะสนุกน่าดูนะไอ้เหี้ย แทงกันจุดเจีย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 ไอ้เหี้ย ดูดิ เคาะกันอะเคาะเคาะเคาะ
อ่ะ มาจมูกโล่งแล้วไอ้เหี้ย พูดลืมหายใจเลยไปไปต่อครับมา เอาละฮะดำเนินตัวทุกท่านเข้าสู่นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะของการแข่งขันศึกชิงเจ็ดเทพโจรสลัดนะฮะ เจ็ดเทพนี้จะเป็นแก๊งไหนจะเป็นใครกันบ้างต้องมารอลุ้นกันนะในอีกเจ็ดสิบนาทีข้างหน้าเจ็ดสิบเจ็ดนาทีข้างหน้าและดูเหมือนว่าตอนนี้สีที่กลืนไม่ใช่สีชมพูแล้วแต่เป็นทางฝั่งเอเลสครับโอ้โห comeback กลับมา
เกิดใกล้ปะ
ใช้วิธีการ regroup ครับรวมกันบ้านนะเพราะบ้านเอเลสก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้สักเท่าไหร่ฮะแต่ดูเหมือนว่าเอเลสน่าจะใกล้กับซาเวดมากกว่านะแต่ทำไมเลือกที่จะเดินทางจากบ้านตัวเองที่อยู่หลังบ้าน เจ เค นะบนเขาอำนวยอ่ะ
โอ้
เลือกเดินทางมาที่ตรงนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งทั้งที่ซาเวดก็คนน้อยกว่า คนน้อยกว่าอยู่ใกล้ไร่องุ่นเติมได้ไวกว่าแต่เลือกที่จะมาตรงนี้ฮะโอ้โหเรียกได้ว่า งงกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ไม่น่าจะมีการหัวกันนะเพราะว่าอันดับพวกนี้มันเราไม่รู้อยู่แล้วว่าเราเก็บกี่แต้มแล้วเราได้ได้แต้มเท่าไหร่แล้วอันดับอยู่เท่าไหร่จริงไหมเราไม่มีทางรู้อยู่แล้วแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เอ้าไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่เอเลสนี่หว่า เอ้า นี่ฟาเตสนี่หว่า เอ้า เดี๋ยว เอ้า นี่กูพากผิดไปตลอดเลย กูพากผิดมาตลอดเลย
ไม่ต้องรอก็ได้นะคนที่ขึ้นรถไว้ก็ขึ้นอ่ะหนูว่านะ
เอาเอาได้ครับเดี๋ยวขึ้นรถให้
ฟาเตส
ก็ขึ้นรถไว้อ่ะ
ก็ว่า
ฟาเตสเป็นแก๊งหนึ่งนะครับที่อยู่ในแฟมมา เนิ่นนานมากๆนะครับผมมองว่า ฟาเตสนี่เป็นแก๊งที่ไม่ร้องไม่เฮี้ยอะไรเลยนะและเป็นแก๊งที่แบบ เคยอยู่ จุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็กลับขึ้นมาเนี่ยดูดิแล้วก็กลับขึ้นมาคือไม่ยอมแพ้เลยอ่ะ เนี่ยสปิริตของจริงไหมนับถือ นับถือฟาเตส เคยอยู่ในจุดสูงสุดครับแล้วก็ลงมาจุดต่ำสุดแล้วกลับขึ้นมาต่อ ฟาเตสอ่ะ
สิบสี่
ไอหาดนี่ยังเป็นหัวแก๊งอยู่ปะ เป็นแก๊งหนึ่งที่ไม่ไม่ค่อยตีใครด้วยนะผมจะบอกให้เป็นแก๊งหนึ่งที่เงียบมากๆหมายถึงเงียบที่ในที่นี้คือรักสงบ ฟาเตสอ่ะ
ภาคอย่างนานอ่ะ คุณเอกลินครับสิบเดือนครับที่ท่านมาขอบคุณครับเจริญสุขเจริญสุขครับ
อ้าวหมดแล้วเหรอเจส
แล้วครับเหลือไปตกกุ้งครับลุง
โอ้ยตกกุ้งสบายกูยืนตกเลยเลย
ใช่ครับใช่
ขยันจริงน้อง มึงคือโนหนึ่งเว้ย ไม่ผิดหวังจริงๆนะที่เอามึงกลับมาเนี่ย
ผมครับ
ได้แจ็คมันมาปะ
เลยครับลุง ห้องน้ำเป็นชั่วโมงเลยมั้งอะ ห้องน้ำไหนมันก็ไม่รู้เนี่ย ผมยัดตัวมาแล้วแหละครับ
โอเค แล้วยัดรถยัง
ยัดแล้วครับ
เอาไปตกกุ้งอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่หรอกุ้งไหนอะ
กุ้งที่เดิมครับลุง
อ๋อโอเคโอเค
แต่ไปดูทางในเมืองในเมืองก็ไม่น่าจะมีใครปะ ในเมืองก็ไม่มีใครเช่นเดียวกันนะ ซาเวทไม่มีใครมีประเด็นด้วยเลยเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางฝั่ง ทะเลทรายกันบ้างฮะ เราไม่เห็นเอเลสเลยว่ะเอเลสไม่ได้แข่งหรอวะเอ้ยเอเลสมาลงเว้ย แต่เหมือนว่าเอเลสหมดไปแล้วเพราะว่าสู้กับ เอส เอ แต่แพ้ เอส เอ และ เอส เอ ก็มาแพ้ฟาเตส แล้ววิสาดวิสาดฟาเตสแล้วก็ วิสาดฟาเตส แล้ว เอส เอ ก็สู้กันและ เอส เอ ก็ตายเหลือแค่ทาง
เสียไม่ได้ตี
เหลือแค่ทาง ฟาเตสที่คุมอยู่
เสียไม่ได้ด้วย
แล้วก็
หน้าอย่างเหี้ย
เออใช่ใช่ครับ และดูเหมือนว่าตรงนี้ฮะมาดูตรงนี้กันบ้างฮะทางเลลิเปอร์ก็กำ
เอ็ม เคเคป่ะอ๋อเดลิเปอร์
อย่างที่บอกครับ ถ้าแก๊งไหนอ่ะมันคุมโซนได้แล้วอ่ะมันเลือกมันเลือกวางแผนได้แล้วครับ ตรงนั้นจะชิงยากมาก เพราะเนื่องด้วยว่าฝ่ายบุกต้องเป็นฝ่ายโจมตีเข้าไปฮะแล้วต้องโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ฮะฝั่งที่ยืนธงอยู่แล้วนะฮะก็ต้องก็ต้องเรียกได้ว่าป้องกันแน่นหนาและมีแผนนะ มีรถมีอะไรเตรียมพร้อมรับนอกครับ
มันต้องให้กลาง
ตั้งแต่ไอไอไอลาวากลับมานี่เอาใหญ่เลยได้เหี้ย
โอ้โหแล้วสปาร์คลี่ก็ไม่เอาแล้วด้วยเลยตรงนี้ และดูธงนะฮะความห่างกันนะดูดิ
เออห่างกันจัดเลย
ในเมืองมีสามใช่ไหมนอกเมืองมีสี่ในเมืองมีสามนอกเมืองมีสี่มีทั้งหมดสิบสามแก๊งที่เข้าร่วมในวันนี้นะในวันนี้นะฮะ
ไกลจัด
เอ็ม เค เค ไม่ต้องไปดูครับ Diamond Head ไม่ต้องไปดู เราไปดูทางฝั่งเลกันบ้างฮะ ถ้า แอล ทีอาร์
โอ้โหคนอย่างเยอะเลย
ก็ไม่ต้องไปดูครับ
เยอะสัตว์
ไม่มีใครตี ไม่มีใครเล่นด้วย
เต็มหกร้อยแล้วไอ้เหี้ยมึงเราออกตอนนี้ดิกี่คิวเนี่ย
เล็กเงา ต่อให้มันขึ้นเป็นจักรพรรดิก็ไม่มีใครเล่นด้วย มันโหดเกินไป
ก็นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
สวัสดีเพิ่งไปดูครับ ได้ครับได้ครับอยากให้ดูครับเชียร์ทีมไหนอะ เชียร์ทีมไหนกดกดพิมพ์พิมพ์ทีมที่เชียร์มาครับหรือเป็นหัวใจ สัญลักษณ์สีที่เชียร์มาได้นะครับ อย่างเอ็มเค
เติม วีพี ไปก่อนเลยไปเนี่ยไอ้เหี้ยขอ
ก็เป็นสีแดง
X เติมนะ
ดับเฮดอะสีดำ
X เติมวี
Sound resumed.
พีได้ยังอ่ะ
พฤษภาสีฟ้า
ยังไม่แน่ใจเลยครับ ยังไม่ได้ test เลยอะเพราะผมเติมใส่ตัวเองแล้วมันไม่ได้อะ
ซาเวตสีเทามีปะวะ
กำลังลอง
น่าจะมี
อย่างนี้รอคิวตายห่าเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะเปิดคืนนี้แหละ
แม่งเอ้ยชีวิต
วี พี อ่ะเนี่ยเรากำลังลองใส่อยู่ครับ
เติมสองพันเติมสองพัน
หัวใจมาได้นะครับผม
Sound muted.
แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์สองสาม ครับข้อความละยี่สิบหกบาทนะครับส่งมาเชียร์ได้ครับบนข้อความคุณจะขึ้นบนดาวเทียมนะครับ ส่งตรงยิงที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะส่งไปที่กาตาร์ฟุตบอลโลกแต่ก็ใส่ถึงเมสซี่ครับ
กาชาต้องแยกเติมแล้วอ่ะต้องแยกเซิร์ฟหลักด้วยอ่ะกับเซิร์ฟเนี้ย
แต่ไม่ได้ส่งถึงที่นี่นะ
น่าจะห้าหมื่นห้าหมื่นครับ สองเซิร์ฟ ปกติเติมแสนหนึ่ง
เดี๋ยววนไปวนมา จะอ้อมทำไมวะ
ประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นเอาง่ายว่า
กูจะอ้อมกูเหมือนขับรถอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ถ้า กาชาแฟมอ่ะ ถ้ามันมาพร้อมกันอ่ะก็ต้องแบ่ง แต่ถ้าถ้าถ้าแฟมอ่ะถ้าแฟมหลักอ่ะผมจะเติมแบบนี้ครับ เติมทุกครั้งที่ได้รถชิ้นส่วนคือสี่สี่เซตอ่ะผมจะเลิกเติม คือถ้าผมได้ชิ้นส่วนสี่เซตอ่ะผมจะไม่เติมแล้ว นึกภาพไหม
ครอบครองริมท้องทะเลเจ้าแห่งท้องทะเลนั่นคือพุทธภา ดูซิว่าพุทธภานั้นจะมีคนเล่นด้วยหรือเปล่าวะมาแล้วตรงนี้วิ่ ไม่มี ยังเหงาผมบอกเลย ไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ นำทัพมาโดย เจ เจ พี พี ฝาแฝดคู่หูนรกแตกครับ ใครมีคู่หูนี้ได้รู้จักกับคู่หูนี้รับรองชีวิตคุณจะไม่มีความสงบ
สามแสนเหรอ
ต่อไปนะครับผม
สวัสดีครับพ่อมด
สวัสดีครับ
พ่อมดทำอะไรครับเนี่ย
เหรอครับเนี่ย
มีครับมีมีมีครับ
มีแก๊งอะไรครับเนี่ย
ตะกี้เจอเอเลสเจอแมราบแล้วก็เจอเอเครับ
อ๋อก็คือเก็บหมดเอาง่ายๆเรียกว่าเก็บหมด
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะโอเค
ใช่ครับ
อวยพรให้ครับติดหนึ่งในเจ็ดเทพแล้วกัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็คือมันเก็บแต้มเมื่อเก็บจากธงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องเก็บจากธงไปเรื่อยๆเลยแบบจนเวลาแทบจะหมดเลย
โอเคครับโอเคโอเคสู้ๆนะครับสู้ๆครับผม
ครับผม
ครับ เรียกได้ว่าตรงนี้ก็มีผู้ท้าชิงก็เป็นทางฝั่งมายาลาบแล้วก็ทางเอเลสครับที่อยู่บ้านอยู่แค่ตรงหัวเขานี่เองแล้วมายาลาบที่
แต่ หนึ่งจุดศูนย์ น่ะกว่าจะมากว่าจะมาเนี่ยอีกนานครับ
ไปในค่ายทหารนะมายาลาบใกล้กว่านะ
เดือนสองเดือนนะ
แก๊งเหงาอีกหนึ่งแก๊งนะฮะ แก๊งนี้ชื่อเสียงแนะนำของเขามีอยู่แล้วครับดีกีสมองเพชรเมืองแฟม ฮะใครเชียร์ดีเอ็มเอชนะหัวใจสีดำมาเลยฮะตอนนี้หัวใจสีดำมาเลย รู้สึกว่าตัว
คนไม่เยอะนะดับเบิลเฮดอะ
ทางฝั่งดีเอ็มเอชนั่นคือบางบอลซอยบืด เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันนะ เราสัมภาษณ์แบบชิดขอบสนามครับว่าเขา ว่าเขามี
พี่ตีเลยครับ
เอ้านี่กูจะมีอะไร
ใครมาวะ
ใครยิงพี่ตี
พี่ตี
พี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่มา
เรียกบอล
พี่ตีพี่พี่ตีสวัสดีครับพี่
เรียกบอลมาดิ
ไม่อยู่พี่บอลไม่อยู่
ขับรถไปด้านนอกพี่ขับไปแล้วพี่
ขับ
รถเขาสั่งให้คนอื่นมารวมตรงนี้นะแต่มันไม่นี่นะ
เออหัวหน้าอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยอย่าให้มันเป็นเลย
โคตรสันดานหมาไอ้เหี้ยอย่าให้กูรู้นะว่าแม่งแบบได้อย่างนี้มาจากใคร
จริงจริงตั้มจริงจริงเพื่อนรัก
ยำคนในเหี้ยแก๊งเหี้ย
อยากให้รู้ว่าใครเป็นพี่มันกูกระทืบแม่งแน่
เออเอาแม่งแน่
อยากให้รู้อยากให้รู้ว่าแบบใครเป็น
กูนอนทับแม่งแน่เพราะกูหนักเท่าไหร่บอกไป
สองร้อยโล
ว้าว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 
ไปแล้วครับไปแล้วครับทางทางฝั่งไดมอนด์เฮดก็เรียกได้ว่าเหงาฮะ อ๋อมีการยิงฮะ ไดมอนด์เฮดก็เรียกได้ว่าเหงาเลยแล้วหัวหน้าแก๊งก็ไม่ได้อยู่วงอย่างที่บอกครับ
ยืนชั่วโมงนึงอ่ะ
จริงๆไอ้พวกที่เก็บธงชิวๆเนี่ยมันอยากให้ผมอยากให้มันแบบรับรู้ถึงความลำบากอ่ะลองฮุบธงมันหายไป ในเมื่อแต้มมันขาดอย่างเงี้ยฮุบธงมันหายไป หกสิบวินาทีหกสิบนาทีอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกสิบนาทีธงในเมืองจะหายไปแล้วอยู่นอกเมืองหมดดูสิจะเล่นยังไง ตรงเนี้ยไอ้แก๊งนี้นะไม่มีใครมาตีดูดิมึงดูดิใครจะไปตีมันไอ้เหี้ย อยู่เป็นบ้าน
ใครว่า เอ็ม เค เค เหรอ
สร้างบ้านยังได้นะไม่ต้องถืออาวุธหรอก เอาเอาไม้เอาอิฐเอาปูนมาผสมปูนก่อนอะมาสร้างบ้านเนี่ยได้เป็นหลังแล้วเนี่ยไม่มีใครมาตีหรอกไอ้เหี้ยมดูดิ ยืนเป็นหุ่นขี้ผึ้งจีนเลยเหี้ย ไม่มีใครมาตีจริงๆฮะ เอ็ม เค เค เรียกได้ว่าดีกรีอันดับหนึ่ง ของเจ็ดเทพเลยก็ว่าได้ฮะความโหดเหี้ยมไม่เป็นสองรองใคร
สวัสดีครับลุง
นำทัพโดยสุพัฒน์นะครับสุพัฒน์เด็กอายุสิบสามปีเท่านั้นโอ้โหไม่ลงไม่เรียนนะหนีเรียนนะออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุสิบสอง นะครับดังโดนมาจนมาเจอชอปเปอร์ เลยชอปเปอร์บอกให้ลาออกจากโรงเรียนไส้หนูทำอยากเป็นใหญ่สุพัฒน์ก็เลยลาออกแล้วก็มาเป็นใหญ่ในแฟมิเลียนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอนาคตสดใสโรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ต้องเรียน นี่ดูไว้ครับ ดีเกฮะตัวตึง FiveM จะอยู่กับ จี ที เอ จนวันตายสุพัฒน์ตัวนี้เด็กอายุสิบสามเท่านั้น โอ้โห สวัสดีครับเพ่พี่เต๋สวัสดีครับเพ่ พยายามพยายามที่จะคุมโซนล่างก่อนครับทางพิศาจแต่ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าจะไม่สามารถคุมได้ไม่สามารถที่จะกันไว้อยู่อะเพราะว่าจำนวนมันน้อยกว่าทางฝั่งเลลิเปอร์มากเลยฮะ
เอลิเปอร์มันเอาเรื่องอย่างวะ
เป็นสิบเลยฮะโอ้โห
ไม้ถอยดิไม้
เอลิเปอร์อย่างเอาอ่ะไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ โอ้ยเหี้ยขวางนิดเดียวเอง แล้วดูเหมือนโดนลุมแทงเลยฮะสำหรับผู้หญิงคนนี้โดนลุมหน้าหลังไม่ไหวอะโอ้โห และเหลือแค่สองคนเท่านั้นเหลือแค่สองคนเท่านั้น
แม่นะ ปล่อยพี่
เพื่อนสวยเพื่อน
ยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย
ก็แย่แล้วยี่พวกชุบกัน
สี่หกสองครับขอขอไม้กวาดใหม่หน่อยครับ
ยูริยูริไม่กวาดสี่หกสอง แป๊บนึงกำลังไล่ชุบคนอยู่
พี่ฮานเกิดได้ไงอ่ะ เอานี่เรากูชุบใครวะเนี่ย
เออลาวากลับมาแก๊งคืนชีพ
น้อยกว่าสามน้อยกว่าสาม
เสาร์อาทิตย์เหรอไม่เว้ยเสาร์อาทิตย์คือคืออย่างนี้เสาร์อาทิตย์อะเขาชอบรับคนแล้วไม่รับคนแบบไม่มีอาวุธหรือว่าอะไรต่างๆอะ พอพอคนเข้ามาคนเข้ามาปุ๊บเขาตีอาวุธให้แล้วเขาทิ้งเสาร์อาทิตย์ไปเลยนะที่ผมได้ข่าวมาประมาณนี้นะ น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะ อ้าวไอ้นี่แล้วเหรอ จบแล้วเหรอวะศูนย์นาที สิบนาทีแล้วนะ เดี๋ยวมาครับ
ไหนวะ มันโดนบุกปะ มันโดนบุกปะ มันไม่ได้โดนบุกนี่ เอ็ม เค ก็มาแค่คันเดียว
แท่นอีกฝั่งหนึ่งอะแท่นอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ถึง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 
ไม่เหรอไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่เหรอไม่ถึง
เอ็ม เค บอกจะบุกโอ้ไอ้เหี้ย คำพูดโอ้ มีคำพูดหรือเปล่า เอ็ม เค บอกจะบุกมีคำพูดหรือเปล่าครับน้องๆนะ บินอย่างนี้โชว์บินโชว์บินโชว์บินโชว์ เยสบินโชว์ เนสเล่นเล่นเล่นทางนี้ดูเยส โอเค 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 ดับ ไม่มีใครเล่นแล้วครับไม่มีใครนัดตีกันแล้ว คนสุดท้ายครับเดี๋ยวไปดูฝั่งพฤษภาเสร็จปุ๊บ บินไป ค่ายทหารละ
ใครจะได้จักรพรรดิวะ เฮ้ยเจ็ดเทพ
พฤษภาไฟครั้งแรก ซากุระก็มาได้นะ ไม่ได้นะ เดียไม่ได้
จีจีจี
ไหวไหวไหว
ยี่สิบวิสุดท้าย ยี่สิบวินับถอยหลัง เตรียมตัว เตรียมตัว ขอหนึ่งธงยังเก็บทันสิบ เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองมากเดินทางมาขนาดนี้ นะครับผมขอบ ท่านเลยนะครับรักทุกคนเหมือนเดิม
เอ็ม เค เค ไอ้เหี้ย ซาเวด พฤษภาไดมอนด์เฮด ไอ้เหี้ยฟาเตสสามสิบแต้มอ่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ย สามสิบแต้มอ่ะไอ้เหี้ยระดับหนึ่งไลเกอร์อ่ะไอ้สัส พวกนี้สายเหงาชัวร์เลย